ก่อน ลาชตื่นแล้วเอ้ยแลช เพื่อนล่อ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  เพื่อนล่ออยู่เขา ไปหาแจก่อน
เพื่อน ไอ้เพื่อนนี่ขอบคุณหากคุณจะสีแดงจะยัง
อุ้ย
ใครโดน
ผู้หญิงดูนั่นแหละที่เขาเห็นมันล่อเขา
เนี่ยคุณจะแดง
แล้วเขาเอง
พี่ได้แล้ว
โอ้ไม่ดีเอง เขาต้องมีเขาช่วยใช่ไหม
อือฮึ
เขามีประโยชน์ที่สุดไม่ใช่คุณผู้หญิงคนนี้ มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วก็มันตามมาแล้ว เขาล่อเขาล่อ
เออเนวเออเนวเออเนวเนวเนวตรงนี้มีกุญแจส้ม
ไฟ บอก
แต่พี่เป็นกุญแจส้ม
ใจสีม่วง
อ่ะบอกคุณไปเร็วเร็ว มันไปไขตรงนู้นนั่นแหละ มันมาแล้ว
เราต้องมาด็อกกี้ก่อน
พี่ได้กรรไกรมาแล้ว
โอ้โหร้ายมีแจ็คสีเหลืองอยู่ข้าง
บอกคุณปลดล็อกกุญแจสีเขียวด้วย
เอ๊ะ
กุญแจสีฟ้าด้านบนนะคุณมาอยู่กุญแจสีฟ้า
โอ้ยต้อง
บอกคุณอยู่กุญแจสีฟ้ามาไขเร็วแล้วก็กุญแจสีเขียวมาไข
เนื้อใจฟ้าไหน
อยู่บน ก็อยู่ตรงห้องกลางอะ
โอเคเจอแล้ว แล้วเขาจะเขาทำอะไรหรอ
ปลดล็อกกุญแจเขียวให้ได้ ปลดล็อกกุญแจเขียวได้แล้วบอกพี่
เขาเจอใจสีเขียว
ปลดล็อกเร็ว
ไหนใจสีเขียวเปิดไหนค่ะบอกทีเขาอยู่ตรงนี้
ก็ เปิดตรงนี้ไง
ไหน
ก็เปิดตรงนี้อ่ะใกล้ๆห้องสีแดงเนี่ย
ก็ห้องสีแดงเหรอโอเค
เดี๋ยวรีบเปิด
ใกล้ห้องสีแดงเหรอ
อือฮึ
เออก็ได้ก็ได้
ขอบคุณมาแล้วสิเนี่ย รีบขายพี่ได้ทำคลิป โอเค
เจอค่ะสายเต้ากบไปให้คุณตำรวจด็อกกี้ก่อนใช่ไหม
1 2 3 4 4
แล้วเขาจะเป็นคน
4
ทำไมคะ แลชมันค้างอ่ะ นี่ ห้อง
4
มันจะรอนี้เหรอเพื่ออยากได้ดาบสีม่วงเหรอ
1 3 4
ห้อง เจอครับ
4ตัวเลขคือ4 4แล้ว1 2 3 9 4 9เลข49 49
มาเข้ามา
ต้องจดจำรหัสเอ้ยต้องจดจำรหัสไว้ด้วย49โอ้นี่กด9เลยเหรอ
แล้วเขาจำด้วยนะ
1 2 3 4 5 6
7
9 7เอ้ย49 49 49 49
9แล้วก็ตัวสุดท้ายใช่ไหม
ใช่49 1 2 3 4 5 6 7
7
7 497ของพี่เลข497
497 ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่กดเองเดี๋ยวพี่กดเองคุณไปล่อมันไป
497
1 2 3 4 5 6 7โอเคครบแล้ว497
97จำไว้ด้วยนะ แล้วก็ตัวกระดาษด้วย 497
ไปเร็วไปตรงนี้เร็วไม่ต้องจดไม่ต้องจด497 497
ถ้าเขาจำเองนะ
ฮัลโหลมีใครอยู่ตรงนั้นไหม ได้โปรดล่ะ ช่วยฉันทีโอเค
ไปแล้ว
ไปช่วยเขาเร็ว แล้วตรงนี้ก็ต้อง ขัดสวิตช์ไปตรงด้านหน้าให้หมด
ด้านหน้าหมดโอเค
แต่พี่ทำ
โอเค
กดไม่ได้อ่ะ เหลือแค่ตรง ไม่ เหลือตรงนี้ ไปเร็วไปเร็ว
ตู้เปิดตู้เปิด
นะเราก็ต้องดับไฟให้หมดด้วย
เขาดับไฟเอง
ดับไฟช่วยดับไฟ
กดสิโอเค เดี๋ยวเขาดับตรงนี้ตรงนี้
ดับไฟตรงนู้น
เฮ้ยเขากดไม่ได้
กดเองกดเอง
เฮ้ย กด
497ของพี่497นะ
โอเคแล้วก็ 497
เดี๋ยวพี่กดเองบุคคลไม่ต้องกด
เริ่มงั้นทุกคนต้องรีบไปนะว่าประตูมันจะปิด497เลย
ไป497 497ต้องนับตามจำนวนขีด ขอบคุณมาก อะไรเนี่ยที่ช่วยฉันอะไรวันนี้เหรอ
497
แต่พี่ทำเอง
497นะจำไว้ด้วยเขาบอกแล้ว
4 1 2 3 4 5 6 7 8 4 9 1 2 3นี่มัน5 4 9
7แล้วก็7 7 ไหน
1 2 3 4 5 6 7 4 9 7ที่ไหน9
7ดูต้องเข้าตรงนี้หน่อย ดูนี้สิ ต้องเข้าตรงนี้หน่อยตรงนี้ก่อน
ไม่ใช่
7 7ไหนเนี่ย
4เอ้ากดผิดหมดเลยโอ้อะไรวะ มันต้องนับตามจำนวนขีดพี่หา9ไม่เจอ4 9 7โอเคอันนี้จะโดดมาทับเราของคนกระโดดเลย กระโดดร้อยให้มันทับเลย ถ้าถูกแล้วมันจะสามารถเข้าตรงนี้ได้ นับตามจำนวนขีดอะอย่างเช่น2มันก็เป็นขีด2อย่างเช่น1ก็เป็นขีด1โอเค